สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกนัดเตะก่อนกันดีกว่า ประจำวันพุธที่ 18 พฤศจิกายน 2020 ก็ปรากฏว่าเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป 2-1 วันนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูชัยจากจาจ้าโคเอโยครับ ยิงไป 2 เม็ดเลย ลูกหนึ่งยิง open play แล้วก็อีกลูกเป็นจุดโทษนะฮะส่วนเมืองทองได้ 1 ประตูจากซาดอร์มิซาเยฟครับไล่ไม่ทันครับก็ 3 แต้มเป็นของเจ้าบ้านไป นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าครับเตะไปทั้งหมด 14 นัดเก็บไป 26 คะแนนก็รั้งเป็นรองจ่าฝูงนะฮะตามหลัง BG อยู่ 3 แต้มด้วยกันแต่ว่าเตะมากกว่าถึง 3 นัดนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าการลุ้น4อันดับแรกก็ต้องลุ้นทีมอื่นด้วยที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือราชบุรีสุโขทัยชลบุรีพวกนี้นะฮะว่าจะทำแต้มไล่เชียงรายมาหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าที่ครึ่งฤดูกาลเขาจะตัดโควต้า4อันดับแรกไปเตะ AFC Champions League ในฤดูกาลหน้านู้นฮะส่วนเมืองทองยูไนเต็ดยังอยู่ที่ 8 เหมือนเดิมฮะแต้มอยู่ที่ 16 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางวันนี้ไม่มีเตะครับผมแต่มาทวนกันนิดนึงฮะโซนตกชั้นอันดับ 14 ตอนนี้เป็นนครราชสีมามี 9 คะแนน อันดับ 15 ตราดมี 7 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นระยองครับมีอยู่ 3 คะแนน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นจอห์นบักโจของสุโขทัยที่ยิงไป 9 ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์ไม่สุดมีวันเดอร์ลุยส์ของแบงคอกแล้วก็สตีเฟนแลงกิลของราชบุรีที่จ่ายไปคนละ 6 ลูก และเดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีกเกมต่อไปนัดที่ 12 ครับ ก็เข้าสู่โปรแกรมปกตินะในช่วงสุดสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ เริ่มกันที่ศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนก็จะมีการท่าเรือเปิดบ้านเจอสุพรรณบุรี FC วันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนฮะมี BG เจอชลบุรี PT ประจวบพบระยอง แล้วก็ตราดเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกาก็จะมีทางราชบุรีเปิดบ้านเจอสมุทรปราการ เมืองทองพบนครราชสีมา แล้วก็สุโขทัยเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะช่องทางในการดูถ่ายทอดสดก็อยู่ด้านขวานะครับผมดูฟรีๆได้เลยครับ เปิดดูกันเลยตามใจชอบ